นะครับ สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับก็อยู่กับรายการ Ken Shiro อีกแล้วนะครับ ก็นะครับผมก็ได้ไป โหลด โปรแกรมอัดคลิปหน้าจออันใหม่นะครับก็ไม่ใหม่ ผมไม่ได้ใช้อะไรมาดูดิ ไม่ต้องแบบใส่คอมอะไรอย่างนี้นะครับ ผมเพิ่งรู้มานะครับ มันต้องมี Android 5.1 ครับ 5.1 Android ล่าสุดนะครับ ไม่ได้นะครับ ใครสนใจนะอะไรหล่น นะครับ ช่างมันนะครับ ก็ ไปใช่ไหมมันก็จะขึ้นอย่างนี้นะครับ เปิดเสียงอย่างนี้ครับ ก็โอเคนะครับ ก็ นะที่การใช้ก็มีเยอะแยะเลยนะครับ อย่างนี้นะครับเราก็ นี่คือพวกปรับนะครับวิดีโอให้ เรียกว่าแบบคุณภาพนะครับ แล้วก็นี่เปิดเสียงปิดเสียงนะครับ แล้วนี่ก็ เป็นพวกใส่สีพวกเป็นโลโก้อย่างเงี้ยนะครับก็เป็นอย่างเงี้ย นะ อันนี้ก็กล้องหน้าพิการนะครับ ลายน้ำแล้วก็ตั้ง คือการตัดคลิปนะครับ เนี่ย นี่ครับดูรุ่น Android มันนะนี่เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ เห็นไหม นี่คือการใส่หูฟัง ก็โอเคนะครับ ก็นะ ก็โหลดใน Play Store ได้นะครับ ก็ขั้นแรกนะครับ ก็ เดี๋ยวนี่ออกก่อน โอเค เข้าใน Play Store นะครับ แล้วก็พิมพ์ว่า Mac มัน Z นะครับหมายนี่ หมายที่สองครับเห็นที่สองแล้วก็กดเข้าไปนะครับ โอเคนะครับ ก็เป็นอย่างนี้นะครับ ก็เข้าใจนะ ผมไม่รู้เสียงจะใช้ได้เปล่าเพิ่งอัดเป็นครั้งแรกนะใช้แอปเนี่ย ก็นะเห็นไหมบางคนบอกว่าใช้ไม่ได้ต้องหา ของโหลดคอม จะเชื่อมกับคอม แปลไฟล์ลงมาเงี้ยมันก็จะเล่นในคอมได้นะครับ โอเคนะครับ ก็อะไรเนี่ย นะครับสำหรับ iPhone อ่ะ ใช่ไหม ถ่ายไม่ได้ ถึงรูทก็ใช้ไม่ได้ใช่ยังไงครับอ๋อมันก็ใช้ iPhone ครับลืมบอกอันนี้ เนี่ยใช้ iPhone นะ เนี่ยแต่นี่ไม่เกี่ยวนะอันเนี้ย ได้แต่ว่า Android 5.1 นะครับ Android ล่าสุดจะใช้ได้นะครับแบบไม่ต้องคอมอย่างเงี้ยงุ่นอย่างงี้นะครับ โอเคนะครับ นี่ก็อธิบายกันเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็นะครับ สำหรับใครที่ยังไม่ติดตาม คือ channel Ken Shiro เคน channel นั่นแหละ กะว่าจะเปลี่ยนชื่อ channel นะครับ ให้เป็น My Little My Ken Shiro นะครับ ก็โอเคนะครับ ก็อย่าลืมไลค์คลิปนี้ด้วยนะครับ และกด subscribe ตาม ผมได้ทำคลิปต่อไปนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กันด้วย ก็ขอลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายนะ เย้